Every Day with God Podcast เฝ้าเดี่ยวประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ 19 กันยายน 2021 Series Daring to Imagine กล้าที่จะฝัน วันที่ 7 แหล่งเติมพลังแห่งจินตนาการ พระวิญญาณของพระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้าคือเชื้อเพลิงที่จะเติมเต็มจินตนาการของเรา นี่เป็นสองแหล่งกำลังที่พระเจ้าทรงประทานเพื่อเติมพลังและเชื้อเพลิงให้กับความฝันของเราไม่ให้มอดดับไป ในยอห์นบทที่ 14 ข้อ 16 ถึง 17 พระเยซูตรัสว่าเราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับท่านเพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไปคือพระวิญญาณแห่งความจริงซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้เพราะมองไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์พวกท่านรู้จักพระองค์เพราะพระองค์สถิตอยู่กับท่านและจะประทับอยู่ท่ามกลางท่าน พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานในเราเพื่อประทานกำลังที่เราขาดอยู่ให้กับเราไม่ใช่กำลังที่มาจากการช่วยเหลือตัวเองผ่านหลักจิตวิทยาหรือการมีความคิดทัศนคติแง่บวกใดๆอีกแหล่งกำลังอีกแหล่งคือการเติมเต็มในพระวจนะของพระเจ้า สดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 18 กล่าวว่า ขอทรงเปิดตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะเห็นสิ่งอัศจรรย์จากธรรมบัญญัติของพระองค์และในข้อ 27 กล่าวว่า ขอทรงทำให้ข้าพระองค์เข้าใจทางแห่งข้อบังคับของพระองค์และข้าพระองค์จะตรึกตรองถึงการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ แล้วเราจะพบกำลังเช่นนี้ได้อย่างไร คำตอบคือ การลองหาที่ส่วนตัวในทุกวันที่ที่เราสามารถจดจ่อกับพระเจ้าได้ เมื่อเราเงียบและผ่อนคลายพระเจ้าก็จะสามารถสื่อสารกับเราได้ง่ายขึ้นมาก จงฟังเสียงของพระเจ้าด้วยการอ่านพระวจนะของพระองค์และพูดคุยกับพระองค์ในการอธิษฐาน นี่คือกุญแจในการรักษานิมิตและความฝันตลอดชีวิตของเราคือ การได้ใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าประจำวันในทุกๆวันของชีวิต เราจำเป็นต้องมีชีวิตในพระวจนะและเราก็จำเป็นต้องมีชีวิตในพระวิญญาณด้วย เราจำเป็นต้องพัฒนาอุปนิสัยในการเติมเชื้อเพลิงความฝันในชีวิตของเราทุกวัน พระเจ้าจะทรงใช้เราถ้าเราตอบตกลงและยอมให้พระองค์ใช้ และพระองค์จะทรงใช้จินตนาการของเราเพื่อจะทำให้มันเกิดขึ้นจริง จงจำไว้ว่าชีวิตที่ยิ่งใหญ่ล้วนถูกสร้างบนความฝันอันใหญ่ยิ่ง สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ ความฝันในเรื่องใดที่พระเจ้ากำลังเร้าใจให้เรานำมาพูดคุยกับพระองค์ วันนี้เราจะเติมพลังให้กับความฝันและจินตนาการดังกล่าวได้อย่างไรบ้าง ให้เรา อธิษฐานด้วยกัน พระเยซู ดังที่พระองค์ตรัสว่า โดยพระเจ้าทุกสิ่งเป็นไปได้ วันนี้เราขอแสวงหาทิศทางชีวิตจากพระองค์ เราขอไม่พึ่งพาความสามารถของเรา แต่ขอทำสิ่งต่างๆด้วยกำลังของพระองค์ เราขอหันความสนใจจากสิ่งที่กำลังของเราทำได้ ขอจดจ่ออยู่กับสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นผู้กระทำ เราขอยอมให้ความยิ่งใหญ่ของพระองค์เป็นตัวกำหนดขนาดความฝันของเรา ขอทรงช่วยเราให้ก้าวข้ามความกลัว ความสงสัย เราขอก้าวต่อไปข้างหน้า เพราะทุกสิ่งเป็นไปได้โดยพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน